พ่อ
อ่ะพี่น้องมาฟังเสียงสดๆจากน้องฟลุ๊ครถแห่หน่วยสองของเฮาครับลำแพนเต้ยสะเดิดครับอ้าวเริ่มง้อแก้วสาว
มื้อนี้มีดอกไม้อ้ายเก็บเอามาฝากข้ามมาแต่ฟากโคกทงดงบักอี หมายเอามาป้อนอ่อนสาวผู้งามคำจากคนตัวดำที่หัวสีทักแทบบ่มี อ่อนซ่อนหลายยามเจ้าย้ายยาง อ่อนซ่อนร่างเจ้ายางยิ้มแต่ละที บาดใจคักไว้จนสมานสะบอมคิดน้ำออมออม คิดฮอดคน ดีมันคิดฮอดอยู่บ่เศร้า ก็เลยตื่นแต่เช้าเพื่อเข้าป่าฝ่าดงเบือนไปตามใจประสงค์จะตกต่ำตกสูงใจประสงค์ตานนี่ไหมมันต่อแขนหากว่าเป็นสายแนนสิพอดอกฮักดังใจมุ่งอย่าเด้อฟ้า อย่าแกล้งให้หวังได้บ่ ถึงว่าเป็นคราบเงาที่ถอดรูปบ่ได้ สินอบกับเอาขันเจ้าแนวสอดหัวใจดอกไม้นี้หับไว้ ได้บ่ มื้อนี้มีดอกไม้อ้ายเก็บเอามาฝากข้ามมาแต่ฝาก
อืม ต่อต่อ
ข้ามมาแต่ฝากคูกทงดงบักอี หมายเอามาป้อนอ่อนสาวผู้งามคำอยากให้เจ้าจำว่าตั้งใจอีหลี สิพ่อมีหวังแน่ บ่
นี่เป็นไดพี่น้องเป็นได
ขอบคุณครับ
ผ่านบ่ผ่านบ่ฝากพี่น้องคอมเมนต์ฝากพี่น้องติดตามเด้อให้กำลังแรงเชียร์แรงใจน้องนุ่ง ผู้มาใหม่
ลอง
นี่เพลงไหนอีกบ่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งครับ
พี่น้องมีคอมเมนต์อิหยังมาอีกบ่
สาวแหล่ โอ้สาวแห่อิหยังนี่สาวแห่
สาวเหล่ล่ะ
ก็เรียนนั่นแหละ พอได้บ่
สาวแหล่ มันมัน เป็นจั่งใดบุ อ่ะสาวแหล่
เอาลองเบิ่งเบิ่งเนื้อก็ได้
สปอนเซอร์เลต้องเข้า กินเยอะมาก
E minor เอา E minor ได้มาพบคนงามชื่อสาวแหล่โอ้สาวแหล่บ้านนาตาหวานได้พบน้องคืนนั้นสุขสำราญพบในงานผ้าป่าสามัคคี โอ้สาวแหล่บ้านนาเจ้าสวยเด่นดังพระจันทร์วันเพ็ญพร้อมเปล่งสีอ้ายขอฝากฮักน้องฝากไมตรีโปรดสงสารปราณีและเห็นใจ อ้ายหนีจากบ้านนามาหาน้องหวังประคองความฮักให้สดใส หวังแต่น้องคนดี เราเห็นใจ อยู่ที่ว่าอ้ายยากจนคนบ่มี อ้ายจะหาเงินทองมาขอแต่งค่าดองแพงอ้ายพร้อมจะไปขอ ขอให้น้องคนดีตั้งตารอน้องจงรอวันนั้นวันวิวาห์
เอ้
ประมาณนี้นะครับสาวแหล่
ยร้องเป็นจั่งใดเป็นจั่งใดเป็นจั่งใดได้การบ่สาวแหล่สาวแหล่ สาวแหล่คนงามสาวแหล่คนงามว่าซั่น
สาวแหล่
อืม อ้าวมีเพลงไหนอีกบ่
เอ่ออะไรครับน้องปลาย จัดน้องปลายจักเพลงแหน่ครับอาจารย์
น้องปายตื่นไปล่ะ
อืม
<laughs> สาวตื่นไป
ฮักหัวใจเจ้าเด้ออีหล่าพุ่นน่ะ เพิ่นถามว่าอั่นหนูอยู่อำเภอใดวะติ
อุ้ย ดาวหลุมนะครับ
อืม
แกงปลาดุกกุยนะ วันที่ย่างบุญลองมวนแห้งกับเพลง
เอาลองเบิ่งเอาลองเบิ่ง บ่เป็นหยังดอกบ่าวฟุกร้องก็ม่วนคือกันนั่นล่ะ
ฮักหัวใจเจ้าเด้ออีหล่ะ ฮัก หัวใจเจ้าเด้อ อีหล่า ฮักคำว่าสู้มาด้วยกัน บ่มีเจ้าประคองบ่มีน้องมื้อนั้น อ้าย คงบ่มีมื้อนี้ มองย้อนทางที่สองเราผ่าน มีร้าวรานเป็นฉากชีวิต อยู่กับการดิ้นรนหมุนหัวปานปุยจี รอด มาฮอดมื้อนี้จังได้ เงือที่น้องบ่ทิ่มบ่ปา ในห่วง เวลาที่อ้ายลำบาก <coughs> ขอหยิบยื่นความเป็นตา ถึงเจอเรื่อง หนักๆก็ยังรับไหว อ้ายเคยเป็นคนฮักเคยสัว อ้ายเคยเป็นผัวที่บ่เอาไหน เจ้าก็ยังอยู่ให้กอดและสองคนเฮาก็รอดมาได้ หากอ้ายฮักหัวใจเจ้า แฮง ครับผม
อืมเป็นไงพี่น้อง
พอได้ตูดไปนำเพิ่นอยู่ครับ
อืมได้การได้การ พี่น้องก็อย่าลืมเป็นแรงเชียร์แรงใจให้น้องฟลุ๊คนำเด้อครับเด้อ
ครับ
ให้รถแห่ลำแพนเตยเสดิร์ดหน่วยที่สอง สรุปแล้วคือเพิ่นระบุไปฟิกไป
ยังยังครับ
ยังมันบ่
ยังไม่ระบุครับว่าจะได้
อ๋อแต่ที่แน่ๆคือว่าฝึกงานอยู่รถแห่หน่วยที่สองเนาะ
แม่นครับ
ครับอืม
ก็ต้องติดตามชมต่อไปครับว่าจะได้อยู่ตำแหน่งไหนครับ
ว่า หวย หวยสิไปออกตัวใดแม่นบ่สิได้ไปวงใหญ่หรือสิไปรถแห่หรือสิได้ไปเสดิร์ดแบนก็ยังบ่ทันได้รู้แม่นบ่
ครับผม แม่นครับ ต้องรอบอสบอกครับ
อืม ต้องรอบอส confirm
ครับ
อ่าพี่น้องไปฟังแล้วกับพี่น้องก็ช่วยคอมเมนต์มาตอนเป็นแรงเชียร์แรงใจว่าเป็นจั่งใดครับผ่านบ่หรือว่าต้องปรับปรุงหม้องใดบ่
ครับผม
อืมบอกว่าน้องก็พร้อมรับพร้อมรับฟังเนาะทุกคอมเมนต์ทุกคำติชม
คำติชมครับ ครับ
เอาให้พี่ให้น้องเป็นสื่อกลางเด้อบ่แม่นว่าให้ผมเป็นสื่อกลางเด้ ให้พี่ให้น้องเป็นเป็นสื่อกลางในการคอมเมนต์ในการติชมว่าแนวใดดีแนวใดดีก็บอกเอาพี่น้องลูกหลานเฮาลูกหลานเมืองอุบลเฮาเนาะ
อ๋อ ครับ ครับ เข้าไปอ่านทุกคอมเมนต์เลยครับ
อืม นี่เห็นบ่ใส่ใจเด้
อ้ายอยู่บ้านใด
อยู่น่าจะรวย
เอาก็อุบลคือกันตัวล่ะ
อืม
ก็อุบล
เอาก็ว่า
เอาเพิ่งฮู้เด้นี่
อ๋อ
น่าจะโดยรักษาอำเภอดี
นี่น่าจะรวยก็ม่วงโอ้ยไกลอยู่
แต่ว่ามันมีเหตุให้สองเฮาบ่ไล่ร่วมกัน
ร้องเพลงร้องด้วยเพลงเสียงครับ
แม่นบ่ อ่าโอเคพี่ฝากฝากพี่ฝากน้องครับผมขอบคุณหลายๆครับสำหรับคลิปนี้ฝากน้องฟลุ๊คเด้อครับสวัสดีครับ
ดีครับ